ครับสวัสดีครับผมพบกับนายเอนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ อบตจะกรงนะครับ ก็มาจดทะเบียนพาณิชย์ครับ ก็ เอกสารก็ง่ายๆครับสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ เข้าไปหาเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยทั้งสองใบ เจ้าหน้าที่ก็ให้กรอกเอกสาร อีกหนึ่งเล่ม แล้วก็เซ็น แล้วก็ จากนั้นก็เลือก เลือกประเภทสินค้าที่เราจะขายนะครับ ก็ผมก็ลงไปสี่หมวด แล้วก็เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะปริ้นใบ ออกมาให้ ใบทะเบียนพาณิชย์ออกมาให้ จากนั้นก็ไปชำระเงินครับ ไปจ่ายเงินก็ทางอบต ก็จะ <coughs> ออกใบเสร็จให้ครับ ก็ ค่าบริการ ห้าสิบ บาทครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณสัก สามสิบ นาทีได้ครับ อันนี้เป็นว่า ก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอกสารเป็นยังไงก็ ก็ ถือว่าจบกระบวนการไวมากครับ ไม่ไม่นานครับ โอเคครับ ก็ขอ สวัสดีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ